และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกมราคาถูก ฝากเอาไว้ Over Top Up รับเติม Black Clover มีหลายราคาให้เลือกถูกกว่าเติมเอง รับรองปลอดภัยแน่นอน อย่าลืม Over Top Up ไปเติมกันได้เลยครับ เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยมาพบกับ Black Clover M นะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัพคลิปมาหลายวันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีหลายเกมจะต้องลงนะ แล้วก็คอนเทนต์มันก็เป็นการอัปเดตทั่วๆไปนะทุกคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้วในส่วนของบิงโกลัทีน่าที่ผมก็ทำจะเสร็จหมดละทำรายวันรายอะไรไปเนี่ยผมทำเสร็จหมดละอันนี้ก็วันนี้มาอัปเดตให้ดูนะครับ ซึ่งถ้าหากว่ากดไปในพจนานุกรมเนี่ยยังไม่มาใช่ไหมแต่ เดี๋ยวตัวที่จะมาเนี่ยเป็นรุ่นที่ 1 ผมเลือกเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอยากจะรู้ว่า skill เป็นยังไงเหมือนตอนเฟโกเลออนนั่นแหละ คือผมก็จะมาเอาที่มันแปลแบบ Official เนี่ยมาให้ทุกคนได้ดูก่อนว่า skill ทำอะไรได้เก่งหรือเปล่า ทุกคนจะได้ไปคิดดองตั๋วหรือวิเคราะห์กันนะ ซึ่งผมก็ดองไว้อยู่เห็นไหมผมไม่เปิดมา 3-4 ตู้แล้วนะ แต่ตู้เนี้ยยังไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องขอดูก่อนนะครับอ่ะ skill วันนี้ก็มาเข้าดูเลยนี่ก็ได้มาจากเซิร์ฟเวอร์ test ก็ต้องขอขอบคุณทีมงาน Black Clover ด้วยนะครับที่ช่วยสนับสนุนให้พวกเราได้มี ได้เตรียมตัวนะได้มีอะไรก่อน แล้วก็ผมในฐานะที่เป็น creator ก็ดีใจนะครับที่จะมาแปลให้ทุกคนฟังบ่อยๆนะครับอ่ะมาดูกันนะครับ อันนี้คือ skill ของน้องจะบอกน้องก็ไม่ใช่อีกรุ่นหนึ่งนะใครที่ดูไปจนถึงตอนที่เขาออกมาแล้วเนี่ยก็คงจะรู้จักกันดีนะครับ ดู skill ก่อนนะ skill แรกนะครับเป็น skill ดาบแสงพิพากษานี่ตามธรรมเนียมนะ เพราะว่าถ้าก่อนตัวเข้าผมจะมาแปล skill ให้ตลอดนะดาบแสงพิพากษานี้ตั้งดาบแสงด้วยความเร็วสูงเป็นเป้าไหนไม่มีบอกด้วยว่าเป้าไหน ไม่มีบอกว่าเป้าเดี่ยวหรืออะไรนะ เอาเป็นว่าปกติมันจะโชว์อยู่ใช่ไหมนี่ไม่โชว์แต่น่าจะเป้าเดี่ยวแหละนะครับโจมตี critical ถ้าได้รับผลของศักดิ์ศรีของจักรพรรดิเวทมนต์อยู่ คือคิชัวถ้ามีศักดิ์ศรีของจักรพรรดิเดี๋ยวเราไปอ่านอีกทีหนึ่งซึ่งอัพเต็มเนี่ยเหมือนจะไม่แรงเท่าไหร่นะ บวกเท่าไหร่110เท่านั้นเองนะครับไปดูต่อ skill ที่2เนี่ยมันไม่มีบอกนะว่ามันโจมตีหมู่หรือเดี่ยวนะและเหมือนกันเลยจะติดคีถ้ามีศักดิ์ศรีของจักรพรรดิเวทมนต์อยู่ อันนี้ย้ำว่าโจมตีศัตรูทั้งหมด อันนี้สร้างความเสียหายศัตรูอันนี้สร้างความเสียหายใส่ศัตรูทั้งหมดอันนี้รู้แล้วว่าตีหมู่ อันนี้ดันกลับแรงกว่า <laughs> skill 2แรงกว่าเห็นปะแรงกว่าไม่พอตีหมู่ด้วยแล้วถ้าเต็มแรง160ถ้าพันธมิตรยังมีชีวิตอยู่1คนบวก SP 1แถมไม่สามารถอมตะป้องกันอันนี้ได้นะ ถ้ามีอมตะตายหมดนะ ไม่สน เพิ่มความคล่องตัวตามจำนวนที่โดนโจมตีติดคีแล้วถ้าเราติดศักดิ์ศรีเราติดคีหมด กลายเป็นว่าเราเล่น2 turn เลยอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ย ตึงไปเปล่าแล้วมี SP นี่จะใช้ ulti เรื่อยๆอย่างเงี้ยจากพัดรุ่นหนึ่งต่อมาโจมตีใส่ศัตรูทั้งหมดอีกแล้วนะครับโจมตีติดคีที่เข้าเหมือนถ้ามีศักดิ์ศรีของจักรพรรดิเวทมนต์ปิดกั้นอมตะอีกแล้ว ตีหมู่ไม่สนอมตะแล้วเพิ่มความคล่องตัวตามจำนวนศัตรูที่โดนโจมตี อันนี้เนี่ยมันอันเดียวกันนะแบบใครที่ไม่รู้คือมีการ์ดกับไม่มีการ์ด ถ้ามีการ์ดจะเพิ่ม SP ตามจำนวนศัตรูที่รอด ถ้าศัตรู ไม่ใช่พันธมิตรที่รอด สมมติเราอยู่4คน ไม่รู้รวมเรารู้เปล่าก็บวก 3-4 SP นั่นเอง อันนี้มีการ์ดกับไม่มีการ์ด เรายังไม่ได้ดูการ์ดมานะ ต่อมา ulti นะครับอ่ะบวก SP แล้วยังไงต่อ ulti สร้างความเสียหายดาบแสงมหึมา อันนี้มันไม่ยอมบอกว่าหมู่ไหม แต่ว่าในการ์ตูนอ่ะมันตีเดี่ยว แต่ว่ามันเป็นมอนที่มันตีมันมอนใหญ่ เหมือนเดิมเลย จะให้ผลศักดิ์ศรีของจักรพรรดิเวทมนต์นะครับ เป็นเวลา 2 turn เมื่อใช้ ulti ถ้าเราเปิดด้วย ulti skill 1 skill 2เนี่ยก็จะติด cri อย่างแน่นอน อันนี้คือผมมาวิเคราะห์ให้ฟังนะ แล้วก็ไม่สนอมตะเหมือนกันนะครับ และ turn พิเศษเมื่อฆ่าศัตรูเขาเรียกว่า skill ไหล แสดงว่าตีเดียว ตีเสร็จถ้าศัตรูตายไหลต่อแรง เพราะว่าบวกอีก 80 เป็น 230 นั่นเองนะครับ ก็เพิ่มความเสียหาย critical เพิ่มอีก 50%มองเหมือนเผินเหมือนไม่แรง แต่ไอศักดิ์ศรีจักรพรรดิเวทมนต์เนี่ยมันไอพวก skill 1กับ2เนี่ยมันทำให้ติด cri แต่มันไม่ได้บอกว่านอกจากติด cri แล้วมีอะไรอีก อันนี้มันบอกแล้วว่าบวกความเสียหาย cri อีก 50% กันไปเลยนะครับ ก็ติด cri ชัวร์ไม่พอเพิ่มอีก 50 ความแรงนั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าโคตรแรง แล้วถ้าตายได้ตีต่ออีกนะครับ ต่อมาภาษานะมีจอมเวทสายกลมเกลียวอยู่อีกหนึ่งคนเมื่อไหร่นะครับ จะ ศักดิ์ศรีจักรพรรดิเวทมนต์เวลา2 turn เมื่อเริ่มต่อสู้เลยนะครับมาเลยไม่ต้องใช้ ulti นะครับ แล้วถ้ามีสายกลมเกลียวอีกหนึ่งคนอยู่ในพันธมิตรเริ่มต่อสู้ จะได้รับคงกระพันอีกหนึ่งคงกระพันเนี่ยไม่ใช่อมตะนะคงกระพันคืออมตะยังโดนล้างได้คงกระพันคือเลือดไม่ลดเลย นะครับเพิ่มความเสียหาย cri ด้วยย้ำอีกทีหนึ่งนะครับโอ้โหโคตรโหดเลยอ่ะแล้วก็มาดูดาวกันดีกว่า อันนี้คือดาวนะ เสริมแกร่งเนี่ยคือดาวอ่ะ2ดาวก่อน 2 ดาวคืออันล่างนะดูเมาส์ผม ทุกครั้งที่รับผล barrier ทำให้ลดความเสียหายได้รับ 10%ก็ถ้ามีโล่เนี่ยเราจะโดนเบาลงนะครับและถ้าหากว่าได้รับผล barrier ลดความเสียหายไม่พอเมื่อโจมตี critical ให้ผล barrier ตัวเองเทียบเท่า 50% ของพลังโจมตีเชี่ย2 turn เราโจมตีติด cri แล้วเอาโจมตังโจมตีมาคิดเป็นเกราะให้เรา แล้วเราจะโดนเบาเวลามีเกราะต้อง 5 ดาวอีกแล้วเหรอนะอันนี้คือ skill ที่มันบอกว่าตีเดี่ยวหรือตีหมู่ เมื่อกี้มันไม่มีเพราะมันเป็น ใบหลุดมา skill 1ตีเดี่ยว skill 2ตีหมู่ แต่ผมแปลให้ถูกแล้ว ผมอ่านแล้วผมเข้าใจอยู่ แต่ skill ที่2เนี่ยจะมีการ์ดด้วยเดี๋ยวไปดูนะ skill ulti ตีเดี่ยวผมแปลถูกต้องแล้วนะครับ ฟังตามมาได้เลย มาดูการ์ดกันดีกว่า การ์ดนะครับ หน้าจอมเวทของจักรพรรดิเวทมนต์แห่งแสงนะครับ ก็เลือกว่าการ์ดชื่อว่าพวกเราเข้าใจกันได้นะครับ ติดตั้งแล้วบวก SP ให้กับ skill 2 ตามจำนวนพันธมิตรที่มีชีวิตอยู่ที่ผมบอกไปแปล skill ให้เรียบร้อยนะครับ โดย skill ของการ์ดนั้นมาดูว่าใส่ให้กับใบอื่นได้หรือเปล่า เพราะว่าจักรพรรดิเวทมนต์เนี่ยเป็น โจมตีแสงถูกไหมครับก็ถ้าจะใส่ก็ต้องใส่ให้กับคนที่เป็น attacker แสงหรือattacker แต่มันเป็น attacker แสงนะครับโจมตี cri ให้ผล buff เพิ่มความเร็วให้กับตัวเอง2 turn โอ้ถ้าติด cri แล้วเพิ่ม buff ให้เลยตีเร็ว ข้าม turn ได้นะครับ เพิ่มเป็นเท่าไหร่ up ดาวมาปุ๊บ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 บวกทีละ 2%เป็น 20% อันเนี้ยจับตัวยากแล้ว เพราะว่ามันความเร็วสูงจัด คือศัตรูที่โดนโจมตี critical เนี่ย 25%ถ้าเราตีคนเดียวเนี่ย แล้วเรามีการ์ดด้วยเนี่ย มันจะเป็น 45%ซึ่งมันแทบจะข้าม turn ไปไปมาๆเลยนะครับ น่าสนใจเหมือนกันนะครับการ์ด แต่ว่าผมว่ามันก็แอบใช้ มันมี skill ข้าม turn อยู่แล้ว ผมไม่แน่ใจว่าจำเป็นต้องมีการ์ดไหม เพราะว่าไอ้ ulti มันก็บวก SP บวก1เดี๋ยวต้องขอคำนวณอีกทีนึงนะว่าจะเอายังไงดีนะครับ เนี่ย แล้วก็อันนี้คือการอัพเป็น LR นะครับ ก็เลือดประมาณนี้ MATK เป็น 15,000 เลย แล้วก็ speed เริ่มต้นเนี่ย เพิ่มด้วยนะครับ ถ้าอัพเต็มเนี่ย เพิ่ม speed มาอีก 4 ก็เรียกว่าสามารถ PVP ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เรียกว่าตอนนี้คือไอ้พวกอมตะอะไรเนี่ย โดนซุยกันหมดแล้ว เพราะว่าเท่าที่ผมดูเนี่ย อมตะเหมือนจะโดนตัดกันเละเทะนะครับ ไม่สามารถที่จะทนต่อไปได้อีกแล้วนะครับ ใครจะมีเอาหวังอมตะเนี่ย ทีมกันเนี่ยลำบากลูมิเอลเนี่ย ถ้าจะเล่นทีมบุกเนี่ย มันน่าจะหวานอยู่นะครับ น่าจะหวานอยู่ แต่ทีมรับผมไม่รู้ เพราะว่าการเลี้ยง speed อ่ะมันก็มีสถานะมากมายที่จะติดได้ทำให้คู่ต่อสู้ที่เขาเป็นทีมตีเนี่ยมันก็อาจจะสามารถ control เกมได้ แต่ว่าถ้าตอนบุกเนี่ยผมคิดว่าคนที่เล่นลูมิเอลตึงๆเนี่ยน่าจะ control ได้ดีนะครับ ทีเนี้ยคำถามที่ผมยังไม่เคยทำมาก่อนเลยเนี่ยผมจะบอกให้ฟัง คือไอ้ skill เนี่ยมันติดคี โอเค คือถ้าหากว่าเราเนี่ยมี skill ติดตัวตอน LR เนี่ยนะ อันนี้คือ skill ติดตัวตอนเราอัพเต็ม rank นะครับ คือถ้าหากว่ามีจอมเวทสายกลมเกลียวอยู่1คน เริ่มต่อสู้เราจะติดศักดิ์ศรีเลย แล้วพอเราติดศักดิ์ศรีเลยเนี่ยแปลว่าเราติดคีตลอดเวลา ถ้าแบบอย่างนี้มันจะโหดกว่า attacker ตัวอื่นตรงที่ว่า มันติดคีอยู่แล้วถูกไหมครับ มันติดคีอยู่แล้ว แปลว่ามันไม่ต้องใส่ค่า cri rate เลยทำให้สามารถเอาไปใส่ ATK MATK แบบเต็มเหนียวอ่ะ เข้าใจปะเข้าใจคำว่าเต็มเหนียวไหมฮะ ใส่แบบเต็มเหนียวอ่ะท่านผู้ชม สมมุติว่า item เนี่ย เราจะต้องมาใส่ cri rate เห็นไหม แต่ถ้าเล่นลูมิเอลอ่ะ Attack 1 เวท 1 แล้วก็ cri dam 1 แล้วอีกอันนึงก็ใส่เวทก็ได้ Attack ก็ได้เพิ่มไปอีกเลย ถูกไหมครับ เพิ่มไปอีกเลย เพราะว่า cri rate ไม่จำเป็นแล้ว แต่มันก็ต้องทำของใหม่อ่ะ คือผมจะบอกว่าตัวเนี้ย ถ้าทำของดีๆอ่ะคนนี้โหดเลย ถูกไหมครับ เนี่ยเวทก็ได้ อันนี้คือ rank C เนี่ยผมอันนี้ผม item ผมกากนิดนึงอ่ะ ผมไม่ได้รีทิ้ง ไอ้พวกที่บวกนี้ขนาด rank C ผมยังบวกได้เป็น100อ่ะ แล้วถ้าเผื่อ rank S อ่ะ บวก200กว่า200กว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 ชิ้น มันก็เยอะรู้ไหมแล้วมันบวกเปอร์เซ็นต์มันทำให้ค่าข้างในเนี่ยมันบวกขึ้นมาเยอะอีก คือถ้าอย่างนี้นะ ไม่ต้องใส่ cri rate แต่ว่าใครจะไปทำประเด็น ทุกคนก็ไม่รู้จะทำของไหวกันหรือเปล่า อันนี้คือน่าสนใจ น่าสนใจมาก เพราะว่าถ้าได้ 200 กว่าเลย ถ้าเป็นแบบว่า item บวก rank S นะ เนี่ย อันนี้ rank B ได้ 170 กว่า น่าจะยังอัพไม่เต็มด้วยผมว่า น่าจะยังอัพไม่เต็มด้วย ปลุกเสกถ้าอัพเต็มเนี่ย อ๋อ 125 ก็เกือบเต็ม ก็ถ้า rank S ผมว่าน่าจะไปถึง 200 ได้ปะนี่ก็ไม่แน่ใจ นะเรียกว่าอุ้ยก็น่าสนใจอ่ะถ้าคุณเกิดฟุกมีของแบบไม่มีคีอ่ะสายเผาก็ไปใช้ต่อได้นะถ้าไม่เล่นคีอ่ะทีเนี้ย มันอาจจะเล่นได้ยืดหยุ่นมากๆเลยนะครับผมก็ไม่รู้สิว่าทุกคนจะทำยังไงเดี๋ยวขอรอมันเข้ามาก่อนแล้วกันผมขอตัดสินใจอีกทีว่าจะสุ่มไม่สุ่มนะครับเพราะว่ามันต้องมีความผมเอายอมรับเลยว่าผมอาจจะใช้ยังไม่เก่งเพราะว่าการ์ดมันไปบวก speed เยอะไปหมดเลยอ่ะผมก็เลยไม่แน่ใจว่านี่ผมจะข้าม turn อะไรขนาดนั้นนึกออกไหมครับผมจะข้าม turn อะไรขนาดนั้นผมก็เลย ไม่แน่ใจถ้างั้นเดี๋ยวรอมันเข้าอีกทีนึงแต่ว่าผมแปล skill ให้หมดแล้วคิดเห็นยังไงลองเม้นบอกผมทีว่าเฮ้ยพี่ผมว่าอย่างนั้นอย่างนี้น้องล่ะว่ายังไงกันบ้างกับลูมิเอลนะครับเพราะว่าผมมองออกนะว่าถ้าทำของแบบว่าไม่ใส่ cri rate มันจะไม่ต้องสน cri ตลอด cri แรงด้วยบางคนยังไม่ใส่ cri dam ลงไปด้วยซ้ำถูกไหมแบบหา op ลองนึกภาพดู cri dam เวท2 attack 1แล้ว buff ข้างล่างอีกอันนึงอย่างเงี้ยโอ้มันจะโหดขนาดไหนเราก็ยังไม่รู้มัน boost attack ไปได้ถึงขนาดไหนถูกไหมครับตีแล้วมันข้าม turn ต่อได้เรื่อยๆด้วยถ้าหากว่าอัด attack สุดก็อาจจะเล่นไหลได้ดีเพราะว่ามันไม่สนอมตะถูกไหม คือแอสตาเนี่ยมันก็ดีแล้วอ่ะแต่ว่าอันเนี้ยผมก็มันความเร็วสูงเอางี้ดีกว่ามันความเร็วสูงผมก็เลยไม่รู้ว่าท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงบ้างลองเม้นบอกกันทีละกันแล้วเดี๋ยวมันใกล้จะเข้าแล้วแหละใช่ไหมถ้ามันหลุดมาแบบนี้ก็ใกล้เข้าแล้วเดี๋ยวผมว่าไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แวะมาแปลให้ตามระเบียบนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าทุกคนเจอกันครับ
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えて、あの日描いた僕が僕であるために、いつの日か。